น้อง เอ้ย เบิ่งคนดังมากิน บู๊ เป็นตาแซ่บแท้วะ
ตกใจหมดเลย
จวดอีกจวด
แซ่บบ่ครับ
แจ่วบวกลาบ
สดตำบักหุ่งให้เบิ่งหน้าครับ มักกินเผ็ดนะ กินเป็นตาแซ่บเลยเด้อครับ คันอันแต่ขาบ่กินเหล้าเนี่ย ว่าตอนปลาแดกได้ท่านนั่น ตอนปลาแดกเด้
ของแซ่บ
คาคอ คาคอเด้ โอ้ย โอ้ ตายมา
หาติดตอนบักพริกบ่ โอ้ ของแท้เลยครับ
พริกก็บ่เผ็ด มะม่วงก็บ่ส้ม
โอ้
พริกหวาน
มาพี่น้อง กินข้าวเที่ยงครับ แดดก็ฮ้อน โอ้ย กินเป็นตาแซ่บเนาะเจ้านี่เนาะ ผู้ใดกินช้าเนี่ยบ่ทันดอก เบิดก่อน
เอ้ยนวล นี่ได้แก้วเป็นเด็ดเนี่ยของกัน บวงนั้นยังไม่มาเสียเนี่ย